ผมอยากทราบว่า เราสามารถผลิตไฟในบ้าน ขายให้กับการไฟฟ้าได้ไหม
ได้
นะ
ไฟที่ได้จากแสงอาทิตย์มาปุ๊บตัวนี้แปลงมา
ครับ
จ่ายให้รถได้ทันทีเลย โดยที่มิเตอร์บ้านไม่จำเป็นต้องกระดิกเลย
โอ้โหเท่ากับว่า
ไม่ต้องแทบไม่กระดิกเลยครับผม
ใช้รถนี่0 บาทเลยบ้านที่ติดโซล่าเซลล์เนี่ยมีบ้างไหมว่าการไฟฟ้ามาตรวจสอบนี่ต้องรู้อันนี้ต้องรู้ในกรณีที่ใช้งานเนี่ยจะมีผลกับไฟบ้านบ้างไหมที่ทำให้ลัดวงจร สวัสดีครับผมปั๊บ SQUAD Channel นะครับแล้วก็ทีมงาน SQUAD Media นั่นเองนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามข่าวสารใหม่ๆโลกทัศน์ใหม่ๆและโลกแห่งอนาคตที่เรากำลังเดินตามกันไปอยู่ณปัจจุบันนี้ครับกับงาน EV Expo Bangkok Thailand 2023 นั่นเองนะครับเป็นมหกรรมยานยนต์นะครับซึ่งมีหลากหลายแบรนด์มากที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วต้องบอกเลยว่าในยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกระแสมาโคตรแรงใช่ไหมนะฮะที่รถไฟฟ้าขายดีในประเทศไทยในยุคปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการยานยนต์อย่างเดียวผมมองไปจนถึงเรื่องของอนาคตในบ้านของพวกเราเนี่ยจะต้องใช้ระบบไฟฟ้าแบบโซล่าเซลล์นะครับพอดีโชคดีครับพี่ชายของบ๊อบเองได้มาเปิดบูธที่นี่แห่งนี้พอดีในเรื่องของ โซล่าเซลล์นะฮะเดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยคอนเทนต์นี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านจะเจอคำถามที่ผมเองคาใจมานานมากแล้วแล้วก็ผมเองไม่ทราบไม่เคยมีความรู้มาก่อนละกันนะฮะในส่วนของโซล่าเซลล์นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกันว่าประโยชน์ของโซล่าเซลล์เป็นยังไงกันบ้างและพาเพื่อนๆไปชมกันในงานกันดูว่ามีรถแบรนด์ไหนที่มาออกบูธในวันนี้กันบ้างไปกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ถึงบูธของญาติเราเองเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือบูธ Binergy Tech นั่นเองนะครับในเรื่องราวของ ข้อมูลต่างๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามกับทางพี่บีทกันเลยดีกว่าว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของ การใช้งานในเรื่องของ EV ต่างๆเนี่ยมันยังไงกันบ้างแล้วมันไปควบกับรถยนต์ได้ยังไงนะครับแล้วก็ประหยัดแค่ไหนมีแบรนด์อะไรบ้างรับประกันยังไงไปเราไปคุยกันถึงกับพี่บิ๊ทกันเลยดีกว่าให้พี่บิ๊ทแนะนำตัวกันเลยดีกว่าครับผมพี่บิ๊ท
สวัสดีครับ ผมบีทจาก b n e r g Tech นะครับ
ครับผมก็
วันนี้ก็อยู่ในบูธของ b n e r g Tech นะครับ เรามีตัวของโซลาร์เซลล์หลากหลายรูปแบบหลากหลายโซลูชันมานะครับ ตอบสนองกับลูกค้าทุกท่านนะครับ
โอเคเดินดูเล่นๆกันก่อนดีกว่าไหมอ่ะมาเดินดูเล่นๆกันก่อนละกันว่าเจ้าตัวนี้มันคืออะไรยังไงบ้างครับ
ตัวนี้เนี่ยก็คือตัว ระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็นเขาเรียกว่าไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ
อือหือ
แล้วก็ มี การทำงานของการผลิตไฟเนี่ยแยกตามลายแผงเลยนะครับก็คือมี1อินเวอร์เตอร์ต่อ1แผงนะครับ
อือหือ อือหือ
พอแผงใดแผงหนึ่งเนี่ยโดนเงาบังแผงนั้นก็ลดกำลังการผลิตแต่แผงอื่นก็ไม่ได้รับผลกระทบเลยอันนี้ก็คือข้อดีของระบบไมโครอินเวอร์เตอร์นั่นเองครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราจะทราบได้ยังไงครับว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยสามารถใช้ไฟจุได้มากแค่ไหนกับไฟบ้าน
ครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าบ้านเราเนี่ยใช้ไฟประมาณเท่าไหร่อยู่นะครับสมมุติเรามีแอร์4ตัว5ตัวอย่างเงี้ยนะครับเราก็พอจะรู้แล้วน่าจะใช้ไฟประมาณ3กิโลวัตต์4กิโลวัตต์5กิโลวัตต์นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดแอร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็น
อืม ครับ อ่าฮะ
อินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กนะครับก็
อือฮึ
ถ้าติด5กิโลวัตต์เนี่ยก็ติด10แผงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีตัวเนี้ย10ชุดนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเหมาะกับ ใจกลางเมืองด้วยอย่างเช่นต้นไม้สูงหรือมีอาคารสูงที่มีเงามาพาดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเนี่ยตัวนี้เนี่ยทำงานอิสระแผงใครแผงมันเลยครับผม
อืม อ๋อครับผมก็คือแล้วอย่างตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวเริ่มต้นเลยไหมครับของการใช้โซล่าเซลล์หรือว่าเป็นตัวกักเก็บไฟ
ตัวนี้จะยังไม่มีระบบกักเก็บไฟนะครับตัวนี้เป็นคือได้รับไฟจากแสงอาทิตย์มา
อ๋อ อ่าฮะ
แปลงเป็นไฟบ้านและเอาไปใช้งานเลยในตอนกลางวันเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
แต่ยังไม่มีระบบกักเก็บไฟถ้าระบบกักเก็บไฟเดี๋ยวเรามีโซลูชันอื่นๆแนะนำต่อเพิ่มเติมนะครับ
เป็น อ๋อก็คือเท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยคืออันนี้พูดแบบไม่รู้เลยนะท่านผู้ชมก็คือตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวกักเก็บไฟใช้งานในบ้านได้เลย อย่างนั้นเหรอ
แปลงไฟจากแสงอาทิตย์แล้วเอาไปใช้งานในบ้านในช่วงเวลากลางวันถ้าระบบกักเก็บไฟเนี่ยเราจะเรียกว่าแบตเตอรี่ละ
อ่า อ๋อ อ่าฮะ
แบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวเรามีโซลูชันอื่นๆที่เป็นแบตเตอรี่อีกมากมายภายในบูธเลยครับผม
โอเคแล้วอย่างนี้คือใช้เฉพาะกลางวันและกลางคืนทำไงอะครับ
กลางคืนเนี่ยก็ต้องใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับไฟจากการไฟฟ้าเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ระบบ on grid
ครับ
เนี่ยก็คือระบบที่เกาะอยู่บนการไฟฟ้าอยู่แล้วพอแสงแดดหมดเมื่อไหร่ปุ๊บหรือว่ากำลังไฟผลิตจากโซลาร์เซลล์ไม่พอเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันจะดึงพลังจากการไฟฟ้ามาใช้ทันทีเลยแบบต่อเนื่องทันทีเลย
อ๋อเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆคือเหมือนรถยนต์ไฮบริดอะ
อ่า
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นใช่คือเราจะมีพลังทดแทนไฟฟ้ามาในช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็มาใช้ไฟฟ้าจริงก็เหมือนรถยนต์รถยนต์ก็จะเป็นไฮบริดช่วงหนึ่งแล้วก็เป็นเครื่องยนต์อีกช่วงหนึ่งนั่นเอง
ใช่เลย อืม ครับ ครับพอพลังงานไฟฟ้าในรถยนต์ไม่พอเนี่ย
นะครับ อ่ะ
เครื่องยนต์ก็ติดมาใช้งานต่ออย่างเงี้ยก็คล้ายๆกันครับ
อ่าฮะ อ๋อโอเค แล้วตัวนี้ ยอดฮิตไหมต้องถามก่อน
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวยอดฮิตตัวหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวที่เราทำโปรโมชั่นด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
4.95 กิโลวัตต์ของเราอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นตัวไมโครอินเวอร์เตอร์ที่ราคาดี
อ๋อ อือฮึ
นะครับในท้องตลาดเลย
แล้วเราสามารถเลือกได้ไหมครับว่าสมมุติว่าที่บ้านปั๊บเนี่ย เปิดแอร์ตัวเนี้ย24 ชั่วโมงทั้งหมด30 วันแต่เราใช้ ตัวเนี้ยไปช่วยเพื่อลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟ
ครับ ครับก็สามารถช่วยได้อย่างที่บอกนะครับว่ากลางวันมีแดดปุ๊บมันทำงานทันที
อืม
ช่วงกลางวันเนี่ยแทบจะไม่ต้องจ่ายไฟละไม่ถึงไม่ต้องซื้อไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ละครับผม
อ๋อ และในอัตราของการประหยัดล่ะครับสมมุติว่าใน1เดือนเนี่ยเราจ่าย อยู่ประมาณสัก เดือนละหมื่นละกันค่าไฟ อ่าฮะ
เดือนละหมื่น
คาดว่าลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเกิดใช้ไฟเดือนละหมื่นนะครับแล้วก็ติดตัว
อืม
ระบบโซล่าสัก 5 กิโลวัตต์เนี่ยก็
ครับ
ลดได้ 3,000 บาทละนะครับสูงสุดถึง 3,000 บาทละถ้าเกิดเราติดสัก
อืม
10 กิโลวัตต์เนี่ยก็ลดได้สูงสุดถึง 6,000 บาทละนะครับ
อ๋อก็โอเคนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแผงตัวนี้ก็รับประกันเขาเรียกรับประกันประสิทธิภาพ 25 ปี รับประกันตัวคุณภาพอีก 12 ปีครับผม
โอ้โห นานเหมือนกันเนาะแล้วถ้าเกิดในกรณีที่ พูดแบบหยาบๆเลยนะ <laughs> ขี้นกอ่ะ มาขี้อยู่ตรงแผงหรือว่าทำอะไรให้เป็นแบบสิ่งสกปรกเปื้อนอยู่ในช่วงระหว่างประกัน
ครับ ครับ
แล้วทำให้การจ่ายไฟอ่ะน้อยลง อ่าฮะอยู่ๆค่าไฟอ่ะเพิ่มขึ้นอ่ะว่าง่ายๆอยู่ๆค่าไฟเพิ่มขึ้นเอ๊ะทั้งที่เราเคยจ่ายอยู่ที่ในเรทอยู่เท่านี้นะฮะแล้วอยู่ๆค่าไฟเพิ่มขึ้นอันนี้คือจะมีการบริการมาดูแลยังไงบ้างในส่วนของมันอยู่
<laughs> ครับ ก็ 5 ปีแรกเนี่ยโทรมาเรียกเราได้เลยนะครับว่าเอ้ยมีขี้นกนะ
อือฮึ ครับ
เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยแถวนี้มีก่อสร้างเยอะฝุ่นมาจับเยอะเรียกเรามาเราล้าง แผงล้างอะไรให้หมดเช็คระบบให้นะครับ 5 ปีปีละครั้งนะครับน่าจะหายห่วงเลย
อ่าฮะ โอเค 5ปีปีละครั้งเท่ากับ5ครั้ง
ครับผม 5 ครั้งครับผมใช่
ถูกไหมอ๋อโอเค ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่กันยาวอยู่นะ5ปี
ครับก็ดูแลกันยาวๆครับผม
นะฮะ เออโอเค ผมว่าหลายท่านน่าจะอาจจะอยากทราบในส่วนของช่องของเราจะเป็นในส่วนของรถยนต์ซะมากกว่า ปั๊บอยากทราบว่าตัวพี่บิ๊กเองอ่ะใช้รถอะไรอยู่
ตอนนี้ใช้รถไฟฟ้าอยู่ครับผม
รถไฟฟ้าใช่ไหมโอเครถไฟฟ้าที่บ้านมีกี่คัน
ใช่ครับ มี2 คันครับผม
มี2คันมี2คันแล้วต้องใช้ตัวเนี้ย จำนวนกี่แผง
ความจริงเนี่ยถ้าพูดถึงบ้านเองเนี่ยบ้านเนี่ยมันจะติดข้อจำกัดแล้วเรื่องว่าหลังคามันจะสามารถติดได้ไม่ cover กับ
อ๋อ
ตัวการจ่ายไฟของชาร์จรถไฟฟ้าเดี๋ยวมาดูตัวชาร์จรถไฟฟ้าด้านนี้ก็ได้ครับเรามีตัว
ครับ ไปงั้นไปดูทางนู้นเลยก็ได้
ชาร์จรถไฟฟ้า ก็คือตัวที่บ้านเนี่ยได้ติดตัว Huawei Inverter 5 กิโลวัตต์ไว้อยู่นะครับเนื่องจากว่าหลังคามันมีค่อนข้างจำกัดมันก็เลยติดแผงได้10แผงมันก็เต็มพื้นที่หลังคาเป็นบ้านเดี่ยวมันก็เลยติดได้ประมาณเนี้ย
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
5 กิโลวัตต์นะครับเพียงแต่ว่าตัวชาร์จรถยนต์เนี่ยพอดีที่บ้านใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ตัวชาร์จรถยนต์เขารองรับตัว AC อยู่ที่ 7.4 กิโลวัตต์
อือฮึ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยชาร์จได้ ไม่เต็มที่หมายความว่าไม่เต็มที่หมายความว่าตัวเนี้ยมันผลิตแค่5เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องดึงการไฟฟ้ามาช่วยเพิ่มอีก2 กิโลวัตต์ประมาณนั้นครับผม
อืม อ๋อโอเคพอจะเข้าใจแล้ว AC กับ DC คืออะไรครับ
AC ก็คือไฟกระแสสลับนะครับตัว
ครับ
DC คือไฟกระแสตรงอย่าง DC เนี่ยก็คือไฟจากแผงโซล่ามานะครับเป็นไฟ
อือฮึ
DC นะครับเป็นไฟ DC เสร็จแล้ว มีตัวนี้แหละตัวหัวเว่ยอินเวอร์เตอร์ตัวที่เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ย
ครับ
แปลงไฟจากกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับก็คือไฟที่ใช้อยู่ตามบ้านนั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วพอตัวอินเวอร์เตอร์แปลงไฟมาปุ๊บเนี่ยก็เอาไปจ่ายให้บ้านละนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอร์เปิดไฟทำงานคอมพิวเตอร์ทำอะไรนะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเอาไปจ่ายให้หมดเลย
อ่าฮะ ครับ ครับ อือฮึ
นะครับถ้าเกิดมีการจ่ายไฟที่บ้านใช้ไฟ ประมาณ 2 กิโลวัตต์แต่ว่าตัวมันผลิตได้ 5 ตัว 3 กิโลวัตต์ที่เหลือเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปเก็บได้ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นคือแบตเตอรี่ที่
อ๋อ
คุณปั๊บ
ครับ
ถามก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดตอนคืนทำไงเรามีตัวแบตเตอรี่นะครับไว้กักเก็บไฟ
อ่า อ๋อ
นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะจ่ายไฟให้ตอนกลางคืนตอนที่แดดมันไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนเรายังใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ก็สามารถดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้ได้เลยนะครับ
อืม โอเคก็เข้าใจกันง่ายๆว่า2ตัวระหว่างตัวนู้นเขาเรียกว่าอะไรนะครับตัวนู้น
ตัวนู้นไมโครอินเวอร์เตอร์ตัวนู้นจะ
ไมโครอินเวอร์เตอร์เป็นตัวรับอย่างเดียวใช่ไหมเป็นตัวรับเสร็จปุ๊บตัวนี้มาเป็นตัวกักเก็บไฟ
ครับครับ ใช่ตัวกักเก็บไฟครับ
โอเคพอจะเข้าใจแล้วอันนี้คือในระบบไฮบริดอันนี้มารวมไปพอเป็นกักเก็บไฟเพื่อ
ครับ
จ่ายไฟในช่วงกลางคืนนั่นเองก็คือแบตเตอรี่อ่ะ
ความจริงเนี่ยถ้าจะเรียกระบบในนี้จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าระบบไฮบริด
อืม อืม
ระบบไฮบริดของทางโซลาร์เซลล์จะไม่เหมือนรถไฟฟ้าไม่เหมือนรถยนต์นะครับตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยระบบไฮบริดของเขาก็คือ
ครับ อ่า
การใช้ไฟการไฟฟ้าด้วยแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับก็เขาจะเรียกระบบนี้ว่าไฮบริดก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็มีแหล่งจ่ายไฟจากแบตเตอรี่นะครับก็คือมีแหล่งจ่ายไฟ2แห่งนะครับก็คือแบตเตอรี่เอาไว้ใช้กลางคืนโซลาร์เซลล์เนี่ย
อือหือ อ๋อโอเค โอเค
ไฟจากแสงอาทิตย์ใช้ตอนกลางวันนะครับ
อ๋อครับต้องบอกว่าคืออันนี้ก็เป็นความรู้เพราะว่าเราเองส่วนตัวเลยไม่มีความรู้เลยปั๊บไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ครับผม
ยังไม่ได้ศึกษาเอาตรงๆ
แล้วก็มีตัว
<laughs> นะแล้วก็มีอะไรต่อ
evcharger ตัวนี้เป็นตัวที่ทางหัวเว่ยเพิ่งได้เอามา
ครับผม
ทำตลาดในเมืองไทยในช่วงที่รถกระแสรถไฟฟ้ากำลังแรงเลยนะครับก็มีตัว
อือหือ ครับ
evcharger สำหรับ ใช้งานในบ้านโดยเฉพาะเลยเนื่องจากว่ารถ
อือหือ
EV ส่วนใหญ่ในปัจจุบันของเราเนี่ยชาร์จไฟกระแสสลับที่เป็นไฟบ้านเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ชาร์จไฟบ้านได้สูงสุด 7.4 กิโลวัตต์เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะสมกับการเอาไปใช้ติดตามบ้านเลยนะครับอย่างเช่น
อ๋อ
จะซื้อรถค่ายBYD ค่าย Neta ค่ายอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะชาร์จได้แค่ไฟกระแสสลับเนี่ยชาร์จได้แค่7กิโลวัตต์เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะสมกับการใช้ในบ้านนะครับ
โอเคก็เท่ากับว่าในกรณีที่หลายท่านซื้อรถ EV
ครับ
ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร wall charge อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ถ้าบางค่ายไม่มี wall charge
อ่า
ก็มาซื้อ ตัว EV Charger ของหัวเว่ยไปได้เลยเนื่องจากว่า EV Charger ของหัวเว่ยเนี่ยมันทำงานควบคู่กับตัว โซลาร์เซลล์ของหัวเว่ยอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยื
อ ม
ไฟที่ได้จากแสงอาทิตย์มาปุ๊บตัวนี้แปลงมา
ครับ
จ่ายให้รถได้ทันทีเลยโดยที่มิเตอร์บ้านไม่จำเป็นต้องกระดิกเลยไม่ต้องแทบไม่กระดิกเลยครับผม
โอ้โหเท่ากับว่า ใช้รถนี่0 บาทเลย ถูกต้องไหม
ใช่ถ้าเกิดบ้านติดโซลาร์เซลล์ขนาด10 กิโลวัตต์เนี่ย
ครับ ครับ
มิเตอร์ไม่กระดิกเลยครับผมเวลาชาร์จรถครับ
ขอทราบราคาคร่าวๆได้ไหมในการติดตั้ง 10 กิโลวัตต์เนี่ย
ได้ มาดูแพ็กเกจยอดนิยมแล้วกันที่เราทำออกมาสำหรับคน
อืม
ใช้รถ EV โดยเฉพาะเลยนะครับตอนนี้เรามีแพ็กเกจ
ครับผม
ที่ 5 กิโลวัตต์อยู่ของหัวเว่ยพร้อมกับ charger เลยนะครับอยู่ที่ 9,900 บาทครับผมก็จะได้หัวเว่ยนะครับอินเวอร์เตอร์แบบนี้แล้วก็ตัว charger แบบนี้เลยนะครับเดินสายเดินอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยมาถึงก็ใช้งานได้เลยนะครับชาร์จรถได้สบายๆเลย
อืม ใช้อย่างนี้ไอ้อย่างเงี้ยใช้ได้ประมาณกี่ปีอะครับหรือว่าอันนี้คือการรับประกันกี่ปีบ้าง
ไอตัวหัวเว่ยเนี่ยรับประกันอยู่ที่10
อืม
ปีนะครับตัวนี้รับประกันอยู่3
โอ้โห
ปีนะครับ
โอ้โห ถ้าเฉลี่ย10 ปีกับเงิน200,000 บาทค่อนข้างที่จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่บาทแล้วเนาะ
ใช่โอ้มันเขาเรียกว่าการคืนทุนของระบบโซล่าเซลล์เนี่ย 4 ปี
ครับ
5 ปีคืนทุนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่
อ๋อ ระยะยาว
ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว
เออน่าสนใจแล้วเป็นการลงทุนระยะยาวผมคิดว่า
ครับ
คืออย่างในยุคปัจจุบันนะเนอะมันเราก็ต้องมองเผื่ออนาคต
ครับผม
ในการในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมก็คาดว่าอภิบิตดีกว่าอยู่ในวงการ
อ่า
EV คาดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยกับอนาคตเนี่ยสักประมาณอีกกี่ปีถึงคนจะใช้ EV ทั้งหมดประเทศ
โอ้ ตอนนี้ต้องพูดว่าเราเนี่ย เริ่มเจอปัญหากับปัญหาที่การชาร์จรถแล้วตอนแรกที่ใช้
อืม
EV แรกๆเนี่ยเราแบบเอ้ยไปตรงไหนก็ไม่มีคนชาร์จไม่มีคนชาร์จตอนนี้พอไปเมืองท่องเที่ยวอย่างไปพัทยาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
โอ้โหกว่าจะได้ชาร์จนะครับ
<chuckles>
เริ่มสถานีชาร์จเนี่ยเริ่มไม่เพียงพอแล้วแสดงถึงว่ากระแสของรถ
เออ
EV เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวใช่ครับ
แรงจริงอืมอ่าฮะก็เท่ากับว่าในอนาคตข้างหน้าคาดว่า
3 ปี 5 ปีเนี่ย
เนาะเห็น
ใช่
เต็มมีต้องมีปั๊ม EV แน่นอน
ใช่ต้องมีปั๊ม EV แบบ
มีปั๊ม EV ที่ผุดขึ้นมาเยอะแยะแน่นอน
ใช่เพราะตอนเนี้ย หนึ่งปั๊มชาร์จได้ทีละ2คันมั่ง3คันมั่งแต่เชื่อว่า3 ปี 5 ปีเนี่ยหนึ่งปั๊มอาจจะชาร์จได้ทีละ10คัน20คันละครับ
ถ้ามองในมุมของปั๊บบ้างในอนาคตนะ คาดว่าอนาคตจะมี power bank ชาร์จรถไหม
โอ้ power bank ชาร์จรถ <laughs> อ่า
<laughs>
ถ้าเป็นมอไซค์ตอนนี้มีแล้วนะ
เห็นไหมถ้ามอไซค์มีรถยนต์มันต้องมีเออ
ถ้ามอไซค์ไฟฟ้ามีแล้วคือไปถึงปุ๊บเปลี่ยนแบตขับไปต่อเลยแต่รถยนต์เนี่ย
ครับ
ก็คาดว่าอาจจะมีก็ได้
อาจจะมีก็ได้ใช่ไหม
อาจจะมีก็ได้คิดว่าเทคโนโลยีในอนาคตแบตอาจจะเล็กลงอาจจะขับไปปุ๊บเปลี่ยนชาร์จ
เออ
ขับต่อได้เลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาชาร์จ
อ๋อ เออ เออเออแต่พอเออใช่สิเพราะว่าอย่างมอไซค์พวก
อืม
Grab อะไรพวกเนี้ยผมเห็นเขาก็จะมีเป็น มีสถานีที่เอาไว้คอยเปลี่ยนแบตเลยทันที
เปลี่ยนแบตใช่ขับไปปุ๊บเปลี่ยนกล่องแบตขับต่อครับผม
อืม อืม โอเคเราก็คงหวังว่าศูนย์บริการรถยนต์ต่างๆนะฮะก็น่าจะมี
<laughs>
station ในหลายๆที่ให้กับลูกค้าบ้างนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ในอนาคตควรจะมีใช่ไหม
ครับ ครับผม ครับ
ต่อมาโรงงานบ้างดีกว่า
ครับผม
ในกรณีของ สมมุติว่า
อืม
อยากจะติดให้กับโรงงานบ้าง
อืม
มี อินเวอร์เตอร์พวกนี้คงจะไม่พอ
อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไม่พอตัวนี้สำหรับบ้านเท่านั้นนะครับ
อ่ะมีแนะนำอีกไหมครับ
มีครับผมก็คืออินเวอร์เตอร์พูดก่อนเลยว่า พวกโรงงานโรงสีอะไรเนี่ย
ครับผม
คือกิจเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้ไฟตอนกลางวันอยู่แล้ว
อ่าใช่
ซึ่ง บริษัทห้างร้านพวกเนี้ยเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะติดโซลาร์เซลล์นะครับทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำลงทำให้ลดค่าใช้จ่ายลงได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เห็นผลเร็วคืนทุนเร็วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัท
อือฮึ อือฮึ อืม
BNG Tech เองเนี่ยเราติดตั้งโซลาร์เซลล์ระดับบ้านแล้วก็ระดับโรงงานก็มีนะครับ
อืม อา
เราติดระดับโรงงาน 200K 300K เราก็มีการติดมาแล้วเหมือนกันครับผม
โอเคผลงานแจ้งผลงานหน่อยว่าเป็นไงบ้างผลงานกับที่เคยผ่านมาเคยติดตั้งมาไม่ว่าจะเป็นบ้านและโรงงาน
ครับ
กับประสบการณ์
ก็คือถือว่าได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีเลยนะครับพอลูกค้าเห็นบิลค่าไฟที่น้อยลงเนี่ยนะครับจ่ายน้อยลงทุกคน
ครับ อืม
happy อยู่แล้วนะครับแล้วทุกคนก็นั่งนับวันรอแล้วว่าเฮ้ย4ปีคืนทุน4ปีคืนทุนนะครับก็เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการเอาเงินเย็นก้อนหนึ่งมาลงทุน
อือๆๆๆ อาครับ อะฮะ
ในอีกรูปแบบหนึ่งที่มีผลตอบแทนทุกเดือนทุกเดือนในรูปแบบของการลดค่าไฟนั่นเอง
ครับ อา อาก็ดีเหมาะกับโรงงานหลายๆโรงงานด้วยเช่นกัน
ครับ โรงงานใช่
เท่ากับว่าซื้อ ลงทุนทีเดียว
ลงทุนทีเดียว
เออลงทุนทีเดียวแต่คุ้มค่าแน่นอนนะครับก็เพราะว่าในเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่างๆอะเนาะเวลาเราซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยเราเคยมานั่งคำนวณกันไหมว่าใน1ปีเนี่ย
ครับผม
เราใช้น้ำมันไปเท่าไรแล้วนะครับซึ่งเอาใน1ปีนั้นน่ะสามารถมาคำนวณในการลงทุน เครื่อง charger พวกเนี้ย
ใช่
จะคุ้มค่ามากกว่า นะครับลองไปคำนวณกันดูนะฮะใน1ปีหรือ1เดือนเนี่ยค่อยๆลองคำนวณกันไปว่าเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ แล้วปั๊บจะทราบได้ยังไงในเรื่องของการผลิตไฟ
อืม
ว่าตอนเนี้ยมันผลิตไปเท่าไหร่แล้วแล้วเราอยู่ข้างนอกเนี้ยเราจะสามารถรับรู้ได้ยังไงว่าเออเฮ้ยมันผลิตไฟไปเท่าไหร่ได้แล้วอะครับ
อืม ครับ โอเคไอตัวหัวเว่ยอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยมองว่ามันเป็นเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยสามารถต่อเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะครับ
ครับ ครับ เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ด้วยอา
เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้แล้วตัวมันเองเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดได้ใน ฝั่ง Android ก็มีนะครับฝั่ง
ครับ
Apple ก็มีสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเพื่อดูว่าตอนเนี้ยเราผลิตไฟอยู่เท่าไหร่นะครับเราชาร์จรถไปเท่าไหร่
ครับ อือฮึ
เราเก็บลงแบตเป็นอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็วันมันสามารถมีข้อมูลทางสถิติให้ดูได้ด้วยว่าวันนี้บ้านทั้งบ้านเนี่ยใช้ไฟไปเท่าไหร่ใช้ไฟจากโซล่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับซื้อไฟจากการไฟฟ้ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะนั้นเนี่ยในแอปพลิเคชันตรงนี้สามารถมองเห็นทุกกิจกรรมของโซล่าเซลล์ที่ติดตั้งในบ้านได้เลย
อืม โอ้โฮ โอ้โฮ <chuckles> อะฮะ
ครับผม
อีกหนึ่งปัญหาผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าบ้านที่ติดโซล่าร์เซลล์เนี่ยมีบ้างไหมว่าการไฟฟ้ามาตรวจสอบ
อืม
เออ <laughs> อันนี้ต้องรู้อันนี้ต้องรู้
<laughs> มันก็จะมีอยู่2แบบก็คือการติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ไม่ยอมไปยื่นขอขนานการไฟฟ้านะครับแต่ความจริงทางที่ถูกแล้วเนี่ยการติดตั้งโซลาร์เซลล์เราต้องแจ้งการไฟฟ้าด้วยนะครับว่า
อ๋อ ครับ อ๋อ
บ้านหลังนี้มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ
อะฮะ
การไฟฟ้าเขาจะได้ ดูได้ว่าเอ้ยแถวนี้มีคนติดโซลาร์เซลล์เป็นยังไงบ้างแล้วจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเข้ามาดูกำกับมาตรฐานการติดตั้งของผู้ติดตั้งอย่างเรานั่นเองนะครับอย่าง BDG Tech เนี่ยก็เป็นผู้ติดตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องติดตั้งให้ได้ตามมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับเพราะว่าเวลาการไฟฟ้ามาตรวจจะได้ไม่ต้องมีไปแก้ไขไม่ต้องไปมีคำคอมเมนต์จากการไฟฟ้านะครับตรวจให้มันผ่านไปเลยติดตั้งให้มันได้มาตรฐานของการไฟฟ้าไปเลยครับ
ครับ อา อ๋อ อืม อืม อา อาโอเค แล้วอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ safety บ้าง
ครับ
อยากทราบว่ามันจะมีผลกับเวลาที่ใช้งานเนี่ยในกรณีใช้งานนะโทษทีในกรณีที่ใช้งานเนี่ยจะมีผลกับไฟบ้านบ้างไหมที่ทำให้ลัดวงจร
เนื่องจากว่าตัวระบบโซล่าเซลล์เนี่ย
ครับ
เราติดตั้งพร้อมกับ เราจะมีกล่องที่เป็นอุปกรณ์ safety ของโซล่าเซลล์อยู่แล้วนะครับเราจะมีทั้งตัวเบรกเกอร์เองนะครับตัวลูกฟิวส์เองนะครับแล้วก็ตัวกันฟ้าผ่านะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันความเสียหายทางไฟฟ้าด้วยนะครับกับบ้าน
ครับผม อือฮึ อ๋อ อ๋อโอเค
ครับผม
ครบครันแล้วล่ะจากคำถามที่ผมถามไปในวันนี้ค่อนข้างที่จะน่าจะเป็นคำตอบให้กับทางท่านผู้ชมที่กำลังสงสัยเหมือนปั๊บนั่นเองนะครับผมถามอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
คืนกำไรบ้าง ผมอยากทราบว่า เราสามารถผลิตไฟในบ้าน ขายให้กับการไฟฟ้าได้ไหม
ได้
นะ อันนี้คืออยากรู้จริงๆอันนี้คืออยากรู้จริงๆ
<laughs> คือการไฟฟ้าเนี่ยเขามีโครงการรับซื้อไฟภาคประชาชนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดบ้านทั่วไปเนี่ยเป็นบ้านที่มีไฟ1เฟสเนี่ยนะครับไฟ1เฟสก็ติดตั้ง5กิโลวัตต์
อ่าฮะ ครับ ครับ
ถ้าเกิดติดตั้งเสร็จ5กิโลวัตต์ปุ๊บแล้วบ้านเราใช้ไฟนิดเดียวมีไฟเหลือเนี่ย
อืม
ขายคืนการไฟฟ้าได้เลยนะครับโดยเรื่องการทำเรื่องเนี่ยอย่างเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการขออนุญาตของการไฟฟ้านะครับหรือการขายไฟคืนเนี่ย
ครับ
ทางบริษัทดิจิเทคเนี่ย รับเดินเรื่องให้หมดอยู่แล้วนะครับซื้อแพ็กเกจเราติดตั้งกับเราปุ๊บเราเดินเรื่องให้เสร็จสรรพจนถึงการขายไฟคืนการไฟฟ้าเลยครับผม
อืม มีบ้างไหมที่ลูกค้าลอง ขายไฟให้กับการไฟฟ้าแบบเนี้ย
อ๋อมีหลายเจ้าเลยนะครับที่เขาติดไปอย่างหัวเว่ยเนี่ยเขาติดไปก่อนนะครับบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ได้ซื้อแบตเตอรี่มาครับเขาก็ทำการขายคืนการไฟฟ้าไปก่อนนะครับจนวันหนึ่งเขาพร้อมที่จะติดตั้งแบตเตอรี่เขาถึงเอาแบตเตอรี่มาตั้งแล้วก็ชาร์จไฟเก็บไว้ใช้กลางคืนนะครับในวันที่ไม่มีแบตเตอรี่ก็ขายคืนการไฟฟ้าไปก่อน
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ โอ้แจ๋วอะ
ครับ
แจ๋วแจ๋วเฉลี่ยเล่นๆได้ไหมครับว่าในการขายในครั้งหนึ่งต่อเดือนเนี่ยเราขายเขาได้กี่บาท
ครับ โอ้ก็ขึ้นอยู่กับว่าไฟที่เหลือจากบ้านเนี่ยเหลือเท่าไหร่เอาพูดเป็นราคาต่อหน่วยแล้วกัน
อ่ะ อ่ะ
การไฟฟ้ารับคืนอยู่หน่วยละ2บาท20 สตางค์
หน่วยละ2บาท20 สตางค์เท่ากับว่าเวลาที่เราเก็บไฟอยู่เนี่ยมันคาดว่าได้ประมาณกี่หน่วยโดยเฉลี่ย
ครับ ครับ ถ้าอย่าง5กิโลวัตต์ผลิตไฟวันหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ20กว่าหน่วยนะครับ20กว่าหน่วย
20 กว่าหน่วยโอ้โหถือว่าเยอะนะถ้ากรณีที่เราไม่ได้กลับบ้านนะสมมติว่ากรณีไปต่างจังหวัด
ไปต่างจังหวัดก็เปิดให้มัน ขายไฟคืนการไฟฟ้าเลย
อ๋อโอ้โหดีอันนี้ดีอันนี้ดีโอเคก็น่าจะเป็นคำถามที่ผมว่าหลายๆท่านนั่นแหละอย่างที่ผมบอกแหละว่าหลายๆท่านคงแบบสงสัยไม่น้อยไปกว่าผมแน่นอนนะฮะเดี๋ยวหลังจากวันนี้เดี๋ยวผมหาวันก่อนเดี๋ยวนัดกับพี่บิ๊กอีกทีนึงไปสถานที่จริงเพื่อทำการ
ครับผม
เรียนรู้เพิ่มเติมในส่วนของงานปฏิบัติจริงดีกว่าว่าการทำงานของ เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของโซล่าเซลล์เนี่ย มันทำงานกันแบบไหนบ้างแล้วในบ้านเนี่ยมันจะต้องแบบเฉลี่ยอะไรกันยังไงบ้างแล้วส่วนในส่วนของรถยนต์ด้วยเหมือนกันนะรถยนต์เนี่ยเฉลี่ยออกมาเป็น ค่าใช้จ่ายได้เลยใช่ไหม
สามารถดูได้ว่าอันไหนจ่ายไปกับอะไรบ้างครับผม
ดีแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามใน EP หน้านะครับ EP ที่ 2 ผมคาดว่าน่าจะไม่นานมากแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวพี่บีทรบกวนฝากในการติดต่อช่องทางต่างๆของพี่บีทบ้างดีกว่าครับ
ได้ครับก็ช่องทางติดต่อเรานะครับก็มี Facebook Fanpage นะครับ BGG Tech นะครับแล้วก็มี Line Official BGG Tech เหมือนกันนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถาม ปรึกษาก็ได้นะครับว่าบ้านใช้ไฟเท่านี้ต้องติดแพ็กเกจไหนเรามี ทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาอยู่แล้วครับผม
ครับผมเบอร์โทรศัพท์แล้วครับ
สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับก็คือ 093-464-9946 ครับผม
เว็บไซต์ครับ
สำหรับเว็บไซต์นะครับก็ www.bggtech.co.th ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันพี่บีทเดี๋ยวขอเดินเล่นต่อ
ได้ครับ ได้ครับผมในงานมีรถ
<laughs> ครับผม
EV ให้ดูอีกเพียบ
โอเคครับผมได้สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาพี่บีทก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมขอบคุณครับ